เทคนิคการใช้โปรแกรมนำเสนอโดยโปรแกรม Canva นะคะ ใน Canva จะมีฟังก์ชันเสริมสำหรับการนำเสนอ โดยเฉพาะสำหรับท่านที่ไปนำเสนอแล้วไม่มีไม่มี pointer ไปด้วยนะคะ วิธีการเราสามารถประยุกต์ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการช่วยการนำเสนอวิธีการนะคะทำได้โดยก็โดยการไปที่สไลด์ที่เราต้องการ present นะคะ แล้วก็กด Preview เพื่อให้นำเสนอเต็มจอ หลังจากนั้นนะคะมาที่ปุ่ม สาม ปุ่มด้านล่างนะคะ เพิ่มเติมเลือกแชร์การควบคุมระยะไกลนะคะ มันก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ขึ้นมา จากนั้นเราก็ไปที่โทรศัพท์ของเรานะคะทำการสแกนทำทำการสแกนเข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นแผงเมนูควบคุมสไลด์ของเราให้นะคะ เราสามารถคลิกไปข้างหน้าถอยหลัง หรือกดฟังก์ชันเพิ่มเติมนะคะ เอฟเฟกต์ต่างๆ ในการมันก็จะมีลูกเล่นให้พอสมควรนะคะ เราก็เล่นไปได้ประมาณนี้นะคะ ก็ลองเล่นกันดูนะคะ